สั่งข้าวดีวะแดกเฮียอะไรดีวะไอสัตว์วันนี้โอ้ข้าวป้า
ตัวตลอดเนี่ย เก่งอยู่พี่
ปลายแมปดีวะ
แดกข้าวป้าหรือแดกสเต็กสเต็กพอละเอาเตี๋ยวแล้วกัน
แต่งตัวอะไรวะเนี่ยโอ้
วุ้นเส้น
เอ้าชุดกูโกวาไง
วุ้นเส้นน้ำใส
มันโดนเราไปเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยเฮียมันถึงไวยังวะ
ปัง
ไม่ได้อยู่พี่กิน
เจอกันหน้าล็อบบี้ครับ
สองตัวพี่ปลายสองตัวพี่
อุ้ยเชี่ยเดียวไก่หายไอ้สัตว์ เฮียเดี๋ยวไก่หายไม่ปืนมีละ
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
เฮ้ยเฮียตกใจ
เฮ้ยมาหลัง เอาหลัง สุดยอด
หลังนี้มาชิดผมแล้วขอได้หน่อย
อุ้ยเฮีย
เขาขาดมาละ
คุณตี้หนึ่งเฮ้ยพี่กิน
เออ
เอาไปเอาไปปั๊มก่อนเลยนะพี่
ทุกก่อน
โอ้โหเฮีย
ขวามือมีประเด็นหลังซ้ายมือพี่
มือ
เฮ้ยขวาขวาเต้ระวัง
อุ้ยเจอแล้ว
พี่ปลายยิงฟรีเลยพี่ ล็อก
อุ้ย
มันเยอะจังวะ
ปะชิง
อุ้ยแฟดโอ้โห
เอ้า
อุ้ย
โอ้โหพี่กิน
สนุกฮะ
เฮ้ยมันใช่ปะเนี่ย
โดนกูเองพี่
ยิงยังไงวะ
เฮ้ย กูรอดว่ะบี
เอ อ
ยิงอย่างหน้าแฮม
โคตรเอากูใจมาว่ะเฮียกูพูดแค่นี้นะไอสัตว์
อ่ะ
มึงเคยได้ยินเขาเขาว่าวัยรุ่นใจมาป่ะเฮียกูเองอะ
ปลายผักดูแลตัวเลยพี่
เฮ้ยมันตายแล้วพี่กิน
เอาเหรอ
ไม่รีพอร์ต
ตัวยังเดินไปเรื่อย
แต่ไม่ไม่ไม่รู้ว่ะมันจะตายแล้ว
เต้
อยู่อยู่อยู่หมู่บ้านหน้าพี่เนี่ยอันไกลเนี่ยตัวหนึ่ง
มาดิมาดิ
หืมถ้ามึงแรงมากเนี่ยระวังเจอล็อบบี้นะไอสัตว์กูเตือนก่อน
น็อกหนึ่งเฮ้ยชุบเพื่อนอยู่พี่กิน
ข้างในข้างในข้างในเหรอ
ข้างนอก เฮ้ยเฮ้ย
มึงมาเอาให้น้องสี่เฮีย โอ้ยส้นตีน ไอ้เยม
อะไร อะไรเกิน ยังไม่ติดเหล็กที่อะไรวะ
ผมไม่ได้ตามผมกันลาเต้อยู่
ตายเลยเหรอ
ไม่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 พี่ซ้ำ
เนี่ยเนี่ยพี่กินนะผมนะผมนะ
หลบหลบระเบิดให้ระเบิดรอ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  one two three four
โอ้
โอ้ยเฮียไม่น็อกไอ้สัตว์ เฮ้ย วู้
แม่เมื่อกี้กูหลอกล่อเฉยๆเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยพวกมึงงงกันนะ
เฮ้ยหลังคาหลังคา
โอ๊ย
มาพี่
อุ้ยเฮียเฮียเฮียหลบหลบหลบไปแฮมหลบ
โอ้ยกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เต้งมาอย่างเนี้ย
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
จะตายห่าอยู่แล้วเฮีย
ใครพี่คือ
เนี่ยมามาเจใต้ตีน
ไปไปในบ้านในบ้านในบ้าน
ไม่มีปัญหา
อ่าในบ้านนั่นเองเจ็บมากไอ้ไป
เสื้อเหลืองป่ะพี่
บ้าน
ผมบอกเลยไม่มีปัญหา
ใช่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 
อ่าตัวเดียวเต้มา
บีไซ
เลือดแดงเลยเลือดแดงเลยอะ
บีไซยังไงก็แตกผมพูดแค่นั้นแหละ
พี่เราไปพี่เราไปเดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วยหราคาพวกมึงมีไหมเนี่ย
เออคอยดูบี
เฮ้ย
อยู่
แตก
ขวาขวา
บนหลังคา
ระวังแน่นอน
เต้ขวาข้างในห้องขวามือเห็นใช่ปะเต้เห็นใช่ปะเต้รอพี่เต้รอพี่เต้เออสวยแล้ววู้
ไหน
วู้เฮ้ยเฮียใจร้ายจังอะ
เฮ้ยทีทีมาผมมาผม
ไหนวะมาผม
เสื้อเหลืองชุดโกโกวาชุดโกโกวา
เอาแม่งเลยสัตว์
โดนกูสัตว์อุ้ยอุ้ยเหี้ยข้างนอกมา
อุ้ยเฮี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 ย
ข้างนอกมาจะไม่ใครเนี่ย
ไอ้กายแม่งยิงเป็นขี้เลยเหี้ย
เออใครอะเฮียจะรู้ไหมกูไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เห็นเลยครับ
ไม่เจอนะแฮม
อย่าดิ้นได้อีก
หายสาบสูญไปแล้วอ่ะ
อ้าว เฮียหายไปแล้วเอ้ยกำแพงหน้า สุดทางว่ะสุดทางโอเคโอเควิ่ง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 ใครอยู่หลังกูวะไอ้ปลายเหรอ
ไปเลยไปไปเลย
หายไปไป
ได้ปั๊มยาอยู่แล้วพี่กิน
เจอ
ขวาพี่
โอ้ตัวน้อง
ตัว
เฮ้ยเจอ
เฮ้ยเดี๋ยวตัว
นี่ไงเหี้ยยัดกลางเหรอไอ้สัส
ทันแน่ ทันแน่
มาดิ
ไม่
ใจเย็นใจเย็น
โยงยา
ชุบ
ใจเย็น
ให้ปั๊ม
มาพี่
มาดิ
ใจเย็น
ชุบชุบมา
มาดิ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 
เอาอย่างน็อกอยู่อ่ะ
อ้าว
เอาเฮ้ยแล้วเหลือใครอีกอะเฮีย
เอานี่แหละจิ๊กซอว์ที่หายไป
ไอสัตว์ที่พ่ายละเอาละมึงงานเข้าแล้วไอ้เฮียตัวเนี้ยถามจริงเหรอวะว่าครั้งเนี้ยหวยจะออกที่ใครวะไอ้สัตว์
เฮ้ย
เอองั้นเราก็ออกเลยก็ได้
เออเฮีย
มันไม่ควรจะอยู่กับมันต่อ
ไม่อยากเดินคนเดียววะ
เราแม่งยังรู้หน้าที่ไอ้สัตว์หาไม่เจอแค่ออกไอ้เฮียออกเองก็ได้ไอ้สัตว์แม่งบางคนแม่งไม่รู้ไม่ออกก็ทีเฮีย
มา
รถไฟเขามาจอดจากกันนะ
เต้ขวา
โอ
ผมเกือบแล้ว
้ยเฮียไอ้สัตว์
เจ็ดยูบีอยู่ตรงนี้สองตัวติ๊กผมเลย
ส่งพลเลยไหมล่ะไอ้เฮีย
ตุ๋ยได้ตุ๋ยได้นัวตุ๋ยได้
ไอ้สัตว์ โอ้โห
โดน
ส่งพลเลยไหมล่ะดอกเนี้ยกูบอกเลย
โดนไปแล้ว
เฮ้ยวงฝา
เฮ้ยอยู่ข้างหลัง
พี่
เฮ้ย
เออ
พี่พี่กินพี่กินพี่กินผมผม
ไป
เฮ้ยแฮมเอา
เฮ้ย
ไปอยู่ไหนพี่
ไอ้เหี้ยเต้ไม่โดนสักเม็ดเลยเหรอวะ
เออผมมาตายที่เจอกันบ้านนี้ดักอยู่เต็มกาบ้างหนึ่ง
โอ้
เป็นไง ไอ้เหี้ย
โอ้ยแฮมไม่สัตว์ เฮ้ยไอ้เฮียเต้
มิทูเอที่กล่องเขาอะ
ว่าไง
มึงไม่น่าชวนมาเยี่ยแฮมอ่ะไอ้เฮียมันมันตื่นหรือยังว่ามึงถามมันเมื่อเนี่ยก่อนมันมัน
โดนเดี๋ยวผมเข้ามิดให้
แฮมโดดโดดรถเหรอ
เล่นเกมอ่ะ
เออฆ่าตัวตายไง
อย่าเพิ่งพีกนะนัว
ไอ้เฮียไอ้สัตว์กูบอกแม่งให้เวลานั่งให้ค่าเข็มขัดไอ้เฮียพวกแม่งคิดสั้นโดดออกตาฆ่าตัวตายเฉยเลยกูแม่งเบิร์ดคำซื้อวาวกว่าแม่งเลยไอ้เฮียโอ้
พี่มาร์คสามมันข้ามไม่ได้นะพี่กิน
ได้
เฮ้ย
มันต้องข้ามฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ไอ้
ไม่
ปาย
ทำได้
มันถือได้เหรอเอาเหรอ
ได้อ่า
ไอ้ปาย
ไม่ดูไว้ไม่จับดูไว้ไม่จับดูไว้
ฉี่ โอเคโอเค
มึงจับจู่แล้วดูนะไอ้สัตว์เข้าใจปะตอนดู เข้าใจปะ
จะอยู่นี่
อ๋อเห็นละเห็นละพี่เห็นละ
อ่า
ไอ้เหี้ยกูต้องหนี
ต่อก่อนได้ไหมอือหมูวัน
กูต้องหนีกูต้องหนี สี่สิบสี่ สิบ
Let's go
อ๋อข้ามอย่างนี้เอง
ไม่ได้ยินเสียงเลยเจอ
เฮ้ยโถ let's go baby ไงไอ้เหี้ยจำ
เสียงพี่กิน
โอเคโอเค
มันนำไปใช้ไอ้สัตว์เวลาจะข้ามมาเร่งเครื่องก่อนเดี๋ยวข้ามไม่พ้นไอ้เหี้ย
ไม่เท่าไหร่
ไอพี่กินบ้านมังหนึ่งผมปีเลยพี่เต็มกราฟ
ไอ้เหี้ย เจอเรียน
อ่าหล่อเหี้ยอะไรขึ้นเข่าแม่งดิสัตว์กดหัวมันเอาให้ออกไอ้สัตว์ทะลุคอไปข้างหนึ่งกูบอกเลย
เดี๋ยวมังหนึ่งเลยพี่
กลางว่ะพี่
กดให้ทะลุไอ้เหี้ยอย่างไม่หยุดยั้ง โหเต้รู้สึกว่าเราจะไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย
จ้า โอ้
เฮ้ยเฮ้ย มันไม่ใช่นะ ไม่ใช่ที่คุยกันไว้นะ
กดหัวมันเอาให้ออกไอสัตว์ทะลุคอไปข้างหนึ่งกูบอกเลยกดให้ทะลุไอ้เหี้ยอย่างไม่หยุดยั้งโอ้เต้รู้สึกว่าเราจะไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย
กลางเหรอพี่
หายอย่างไว
เอาลูกซองมาพี่แน่เอา
โอ๊ย
พี่เอาเลย
เอาจอดเดินแล้วก็จอดคู่กันไหมเหรอพี่
นี่ไงพี่ยังไม่เท่าไหร่สัตว์เอาตีได้ไหมพี่
กูไปหาที่อื่นฆ่าดีกว่าไอ้เหี้ยที่เหี้ยนี่น่ากลัวไอ้สัตว์
เจ็ดเจ็บมากร้อยยี่สิบแล้วสวยตัวว่ายตัวนึงเจ็บเหมือนกันสวยไวเปอร์เจ็บเหมือนกันไวเปอร์เจ็บเหมือนกันสวยสกายเดินกลางแน่นอน
โอ้โห
สกายเดินกลางแน่นอน
แข่งว่าในเฮี้ยงข้างคนเนี่ย
ปิดบอลปิดบอล
โอ้โหเฮียใครอยากหัวพุนไว้สัตว์เอาหัวมารับกระสุนกูทีดิ
หอเปิดหอเปิด สวย สวย ไป
น้องหนึ่งว่ะเฮีย กูเนี่ยสัตว์ใครอยากหัวพุนกูถามมันหรือมันถามกูเนี่ยเฮีย
เฮียตึงแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่จังหวะนี้สตาร์ทรถแล้ว
ก็กูบอกเลยเนี่ยไอ้สัตว์ ทางออกอยู่ไหนวะ
อ้าวทางตัน เอ้าน็อกอีกอ่ะ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
ใช่ปะ
ที่ปิดยังไม่นอนอีกก่อนปิด
ไป
เหี้ยเราก็ตึงเหมือนกันนี่หว่า
เจ็ดห้าเจ็ดห้าเว้ย ขยี้ไวเปอร์ไอ้เหี้ย เจ็ดอยู่ตลอดไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมันมันมีสไนมันมีสไนก่อนเล็กอะเจ็ดอะมันมีสไนก่อนเล็ก รอโดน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 วะไม่ต้องออก
ไม่
นี่กูรอดอย่างนั้นเหรอไวะไอ้สัตว์เหลือจะเชื่อ
มันยัดพี่มันยัดมันยัด
เหี้ย อุ้ยเฮียนี่ยิงฟรี
อันนี้คือใครอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะพี่โจ มาเล่น ไงเดี๋ยวบูแรงให้พี่
ไม่มีทนายอ่ะพี่
อันนี้คือบูแรงละ
เจ็ดมันทนายมันตายไปแล้วอ่ะ เฮ้ย
ต้องเป็นมันนี่เหรอวะไม่มีซับเลย
นี่ไงนี่ไงเจ้าโซว่าแล้วก็แชมเบอร์อยู่ซ้ายเนี่ยอยู่อย่างนี้
ไอ้สัตว์มึงมองหน้ากูเหรอไอ้เหี้ยกูบอกว่าอย่ามองหน้าไอ้สัตว์วู้
โอ้
เฮ้ย
เนี่ยไม่น่ารอดนะดูดิไม่น่ารอดอ่ะเออ
เลือดดิ
เย็น คือบอกเงียบ
โทษทีพี่บู ล่อมันมาหน่อยพี่
หนึ่งสี่ไม่ถือว่าลุมว่ะ
มาดิสัตว์อย่ามองหน้าคุย
ปากดีวะ
อ้าวไอ้สัตว์มีที่ให้กู
ไม่หมายถึงพี่
เดี๋ยวพวกมึงจะไม่มีที่อยู่ไอ้สัตว์
เหลือตั้งสองลูกมีการแจกออกหน้าปกวันที่สี่เข้าปกติจะเดือน จะจะแจกต้นเดือน
เสียงมันไม่เสียงเข้าใจปะ
เดี๋ยวไม่ก็แจกต้นเดือนเดี๋ยวให้จัดให้จัดพี่จัดให้พี่จัดให้ มาดิ เท่าไหร่ไว้สัตว์ เฮ้ยตัวนี้ซอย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  สวย
โอ้ย
ปืนไม่เอาอยู่ไหน
โอ้ย
เบาๆเสียงกูอะมันตีกันยังไงวะมันตี
จริงๆพี่เต็ดเต็ดข้างอย่างนี้แล้วก็เต็ดสโมองไว้ตรงนี้ได้นะตรงป้ายตรงนั้นเนี่ย แล้วแต่เดี๋ยวมันไม่เกิด เฮ้ยไม่มีใครดูฮอลขอพี่อูขอพี่อู ฮอเคลียร์ไม่เจอใคร ระวังกลางว่ะพี่อู
มีรถปะพี่เจม พี่เจมน่าจะมีรถร้อย รถร้อยมาคนพี่เจม มามามาหน่อยมา
เจ็ดสิบเอ็ดแชมเบอร์เจ็ดสิบเอ็ดอยู่ตรงชาแนล
เออ
ฟังฟังเดินติดกันเดินติดกันมีโดนมีโดนมีโดน หลังเข้าไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮียกูเท่จังวะ
จากวีเมนมาอย่างนี้
พี่คุมมีคอยเว็บไหนครับขอเลย
<laughs>
พี่อูขอแถบอันนึงพี่อูแถบแถบข้างบนหน่อยนึงพี่ เดี๋ยวพี่ดูแถบแถบฝั่งขวา
พ่อส่งมาถึงว่าได้ไหม
ตึงนะเนี่ย เข้าได้เลย
อ่ะฮู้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  ต้องไปปิดสกอร์เฮียนี่ก่อนวะไอ้สัส
เอ้ยเพื่อน
เดี๋ยวเล่นกลาง
อ่ะงงไอ้สัตว์งง
กูก็งง
นี่ไง
ดูนี่เลยดูนี่เลยดูนี่เลยโซว่า
กูก็งงกูเลิกได้ยังไง
ไปดู
เฮีย
พี่โอผมดูผมดูนี่นะพี่โอ